ทุกคนครับ พอดีว่าผมกำลังเลื่อนแบบว่าหาอะไรทำแบบคิดคลิปคิดคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรดี อยู่ๆผมก็เลื่อนมาเจอ map แบบนี้ครับทุกคน ซึ่ง map แบบนี้มีการ present รูปภาพขึ้นมาที่แบบว่าค่อนข้างเหมือน Blox Fruits มากนะ จะบอกว่าเหมือนก็ไม่ได้บอกว่าคือแบบ Blox Fruits เลยอะทุกคนดูดิ แม่งแบบคือ Blox Fruits เลยเว้ย ผลวิสาจของ Blox Fruits ทุกผลเลยนะฮะก็ผมเลยมาสะดุดตาแบบนี้ก็เลยโอเค
Okay.
เดี๋ยวมาอัดคลิปลองเล่นแบบนี้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะฮะก็ map นี้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่า map เนี้ยมีคนเล่นเคยเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนครั้งเลยนะฮะทุกคน แล้วตอนนี้คนเล่นอยู่ห้าร้อยกว่าคนเลยนะ ก็ map นี้นะฮะมีชื่อว่า Blox Fruits Free Fruit Test นะฮะหรือแปลว่า Blox Fruits ที่แบบว่าสามารถ test ผลปีศาจได้ฟรีนะฮะประมาณนี้โอเค
Okay.
ผมก็อยากลองแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะเหมือน Blox Fruits แบบต้นฉบับจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองไปเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน twenty-four Pay ร้านบริการจำหน่ายผลปีศาจและเกมพาร์ท map Blox Fruits rate สูง แถมยังมีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่ายสินค้าของ map อื่นๆ เช่น King Legacy Anime Adventure Shindo Life หากดูมาถึงตอนนี้แล้ว อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเกิดตรงนี้เลยบนแป้นขาวๆตรงนี้นะอุ้ยตรงนี้อะไรอะ หางมังกรหรือเปล่าอ๋อคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นหางมังกรนะ แต่ไม่รู้ว่าใครใช้ อ๋อ กด Q สามารถสไลด์ได้นะ เห็นไหมนี่ อย่างนี้เลย แล้วมันก็จะกลิ้งๆ แล้วก็ spacebar สามารถกระโดดได้นะ โอเค และตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นผลปีศาจหมดเลยนะ แต่ ไอ้นี่มันเป็นแบบรูปแบบเก่านี่ทุกคนใช่ไหม มันเป็นรูปแบบเก่าของ Blox Fruits แบบแรกๆเลยนะ แบบเหลี่ยมๆ ไม่มีอะไรอันนี้นะ เออ แต่โมจิเป็นแบบใหม่เฉย เออทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันให้หมด แล้วก็เอ้ย นี่ไงมังกรทำไมมัน อุ้ย อุ้ย ทุกคนดูโมเดลดิ โมเดลโคตรสวย โมเดลสวยนะ แต่มันทำไมมันแข็งๆอย่างงี้วะ ตัวโคตรตรง อะไรวะเนี่ย เอ้าหายไปไหนละ ตัวโคตรตรงเลย เราสามารถไปตรงข้างในได้ด้วยนะ เหมือนจะมีคนอยู่ด้วยนะ ข้างใน เราอันนี้อะไรอะแดงๆ สามารถเหยียบได้ปะ เอ้า เหยียบไม่ได้ทุกคน เหมือนว่าเราต้องอันนี้ไปนะ เราก็โดดไปได้ไหมโอเค แล้วก็แดดไปปุ๊บ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นดาวดาวเฮ้ย ตรงนี้มีคนใช้ผลพระอยู่อ่ะทุกคน โอเค เอ้ย ตรงนี้มีผล ตรงนี้มีผล มันเหมือนกันไหมอ่ะผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ เออ น่าจะเหมือนกันนะ โอเค แล้วเรา เราลองในนี้ดีกว่า แต่ก่อนอื่น
Okay.
เรามาดูตรงในตัวเราก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย ทำไมเลือดผมลดวะ หรือมันสามารถตีกันได้ โอ้นี่ไง เอ้าเอ้าสามารถตีกันได้ด้วยทุกคนโอ้ no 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 โอเค เดี๋ยว เอออะ อะไรวะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมเห็นข้างล่างนี้นะฮะ จะมีเป็นบีเซนโต นี่เป็นเงาหนวดขาวนะฮะทุกคนดูดิ เขาทำโมเดลมาสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ โคตรสวยอะ่ะ สวยมากนะ เออ แม่งทำโมเดลมาสวยมากอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้ skill กันว่ามี skill อะไรบ้าง ตีธรรมดาก็จะประมาณนี้นะฮะ มันจะหมุนเป็นบัลเล่เต้นรำอะไรประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ย skill Z เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงของอันนี้หรือเปล่า ฮะ อ๋อ ไม่ใช่ น่าจะเป็นเสียงของบิเซโตะนะทุกคนไหนลองปล่อยสิปึ๊บ ฮะ อะไรวะ มีแค่นี้เกมต่อไป skill X ไหนปึ๊บ อะไรวะ ปล่อย อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนการผ่าอากาศไปนะ แบบเป็นคลื่นคลื่นดาบไปนั่นแหละ เออ ไม่มีอะไรเลย โอเค อันที่สองเป็น Two Triple Katana นะทุกคน เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะทำไมแขนผมมันเป็นอย่างงี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้า เอ้าเฮ้ย เอ้า เอ้า ผมโดนอะไรวะ อะ อ๋อ ผมว่า เอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย เอ้า เออ เป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้จะเป็น safe zone นะ โอเค นี่ทุกคนเป็นดาบสามดาบนะ เหมือนจะเป็นสามดาบโซโลนี่แหละทุกคน เห็นไหม นี่ เกตตีธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน มันก็จะ เออ ฟันฟันวนวนฟันฟันวนวนประมาณนี้นะ ไหนเรามาลองดู skill กัน skill X มีชื่อว่า Dragon Hurricane นะ น่าจะเป็นพายุมังกรสลาตันใช่ไหมเออ อือปึ๊บ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะ ดูไม่ทันกันเลยทีเดียว มาดูใหม่ทุกคน เออเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยมีคนใช้อยู่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเออเราลองใช้บ้างปึ๊บ อ่า ก็สวยงามทุกคนสวยงาม เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค ตอนนี้อาวุธหมดละ เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจกัน ผลปีศาจแล้วเก็บยังไงอะแล้ว เอาไงอะ ฮะ จะใช้ผลปีศาจนี้ต้อง ต้อง ต้องเสีย Robux ด้วยเหรอ คือเอาเลยไม่ได้ โอ้โห ต้องเสีย Robux ซื้อนะทุกคน มันต้องเสีย Robux ซื้ออะในบอกฟรีไง อันนี้เอาได้ปะ ปึ๊บ โอ้โห เสีย Robux ซื้อ อันนี้อะ โอ้โห ผลมังกรไม่ได้ ผลโมจิก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ ผลแสง ก็ไม่ได้ เอ๊ะ ผลแสงอะไร เอ้า ไหนว่าผลแสง อันนี้ผลแสง ทำไมกลายเป็นผลวิญญาณวะทุกคน เออ งงนะ อันนี้ โอเค ไหนผล quirk อะ อะไรวะ มันคือมันต้องใช้ Robux อย่างเดียวเลยเหรอ ผล quirk ได้ไหมอ่ะอ๋อผล quirk ก็ไม่ได้นะ ผล gravity gravity ก็ไม่ได้ ผล diamond ก็ไม่ได้นะทุกคน โอ้แล้วไหนบอกฟรีลองฟรีไงวะไหนลองฟรีไม่ลองฟรีเลย โอเคครับทุกคนเหมือนในนี้ผมจะเห็นอยู่นะว่ามันมีดาบมีอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้แสงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเอ้า
One hour later.
โอเคทุกคนผมได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วเมื่อกี้แม่งวุ่นวายเกินเฮ้ยเนี่ยทำไมเขามีผลกันหรือเขาซื้อกันเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาโดนโดนโดนเฮ้ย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 อะไรเนี่ยอ๋อหนีเข้า safe zone ก่อนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นไรเนี่ย เอ้าเอ้าเฮ้ยโดนเฉยเอ้าได้นี่มังกรสลาตัน อะ คืออะไรอ่ะคือผมตายเหรอ คืออะไรวะอยู่ดีเราก็โดนเฉยเลยเราต้องรีบเข้า safe zone ก่อนนะทุกคน ฮึบฮึบเอ้านายอยู่ดีๆมันก็ดูดมาเฉยเลยอะไรวะ โอ้งงจัดแล้วจะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปดูดาบตรงนู้นวะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ Black Blade ดาบดำโอ้โหดาบโยรุสามเล่มนะทุกคนโยรุสามดาบสามดาบโยรุต้องใช้ Robux ซื้อสิบห้า Robux นะอ่าอันนี้เป็นโยรุเราต้องใช้ไหมกด F ปึ๊บโยรุเราไม่ต้องใช้นะนี่ โคตรเท่ เฮ้ยอะไรมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอเคทุกคนอุ้ยดูดิท่านี้โคตรเท่เลยทุกคนดูท่าโคตรเท่อะดูดิมันจะเท่อะไรขนาดนี้ทำไม Blox Fruits ไม่เป็นอย่างนี้เนาะปึ๊บหรือฟันการฟันก็จะมีการฟันอย่างนี้นะมีเอฟเฟกต์เขียวๆโอเคแล้วก็ลอง skill กันทุกคน skill แรกเป็น skill slash บาแลกนะ
Okay.
ปึ้ม วะมีอะไรวะไหนลองอีกรอบสิ ปึ้ม อ๋อเหมือนเป็นการปล่อยคลื่นดาบกลมๆไปนะต่อไปเป็น skill X Death Slash นะทุกคนปึ๊บ เอ้าโดนโมจิอันนี้อีกแล้วทุกคนโอ้อะไรของมันวะเนี่ย safe zone มึงก็ไม่เว้นเหรอวะ โอเคทุกคนก็โยรุมีประมาณนี้ต่อไปเป็นเอ็นมะนะเอ็นมะอืมก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรถือตรงๆไหนลองสิชื่อ skill เหมือนกันเลยทุกคนอ่ะลอง skill Z ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะ skill X ก็ เออก็ประมาณนี้ทุกคน ปึ๊บเหมือนเอาอะไรพึ่งพุ่งไปบนฟ้าก็ไม่รู้อ่ะเออช่างมาแล้วกันต่ออันนี้เป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นการสุ่มสุ่มผลปีศาจใช่ไหมทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราลองสุ่มผลปีศาจซิทุกคน ปึ๊บ ได้เป็น ผลรีไวท์แล้วมันจะมาต่อยทำไมวะเนี่ย รีไวท์บูเลตปึ๊บ อะไรอะ Revive Wall แล้วก็ Revive Fire เออ ก็จะสามารถบินได้อย่างนี้นะทุกคน เออ ก็ ไรละดี อ่ะ อีกสักผลแล้วกันทุกคน ผลสุดท้ายละ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วทุกคน
Okay.
เพราะว่า map มันไม่ค่อยสมประกอบนะ มา ขอผลดีๆหน่อย ได้เป็นผล Dark Fruit นะฮะทุกคน โอเค ไหนลองกินสิ โอเค กินไปเรียบร้อย skill แรกเป็น Dark Lock อือ อะไรก็ไม่รู้ skill สองปึ๊บ อะไรก็ไม่รู้อะทุกคน skill สามปึ๊บ Black Hole Dark Hole นะฮะ skill V ก็เป็นตาม step โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้ ถ้าเกิดใครอยากลองมาลองอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาดูใน map เองได้นะฮะ ผมขอ bye แล้วกัน ไม่อยากอยู่กับ map นี้แล้วนะ เพราะว่ามันค่อนข้างวุ่นวาย โอเค ทุกคนก็นั่นแหละ ลองมาเล่นกันดูได้นะ map อะไรก็ไม่รู้ให้ลองเป็นผลปีศาจลองดาบนะฮะทุกคนก็คลิปนี้นั่นแหละเป็นคลิปไม่มีอะไรก็มาลองให้ทุกคนดูนะว่าเป็นเป็น map ยังไงนะ map นี้ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again เลยครับผม